กันเด้อหมู่ แกงหน่อไม้ ไข่ต้ม นี่ปลา หลานให้มา ไปลงขาย หน่อไม้น้องสาวให้มา ขอบคุณกัลยาณมิตร ผักกันจองต้ม ผักที่เราปลูกไว้กินเอง ลงท้อง แล้ว มาสวัสดีมิตรรักแฟนเพจที่รักทุกท่าน มาจวดกันอีกแล้วมื้อนี้ ได้แกงหน่อไม้ ปลาทอด ไข่ต้ม ผักกันจอง กินข้าวไม่มีผักไม่อร่อย แกงแบบน้ำออเจาะ ขออนุญาตทิ้ง กินเผ็ดไม่ได้ ปวดท้อง ทำโน่นนี่นั่นกว่าจะได้กินข้าว ปาไป 10 11 โมง กระป๋องทำคอนเทนต์ <laughs> กระป๋องใส่ของเล่นเด็กๆ ใบอีตู่ กินคนเดียวคือเก่า อาหารอีสานบ้านเฮา แซ่บทุกมื้อ นี่พริกโดดเต็มเลย กินไม่ได้ กระเพาะเป็นแผล ผักกันจอง หวานจ้วย อร่อย อ้าว จากลากัน ด้วยไข่คำโตๆ อื้อหือ